สัญญาณบ่งบอกว่าคุณกำลังอาจเป็นซีสต์ในรังไข่ก็เป็นได้ครับหนึ่งก็คือคลำเจอก้อนที่บริเวณท้องน้อยนะฮะสองคือปวดหน่วงๆที่บริเวณท้องน้อยอยู่ตลอดเวลานะครับถึงไม่ได้เป็นประจำเดือนก็รู้สึกปวดหน่วงด้วยนะฮะสามครับคือประจำเดือนมาผิดปกตินะครับบางครั้งก็มากระปิดกระปอยแทบไม่มีเลยนะฮะหรือบางครั้งเนี่ยมามากจนชุ่มแฉะไปหมดเลยครับสี่นะครับเป็นลักษณะของมีอาการท้องอืดแล้วก็แน่นท้องนะฮะห้ามีลักษณะของการฉี่บ่อยนะฮะและข้อสุดท้ายข้อหกนะครับคือมีอาการปวดท้องน้อยเฉียบพลันนะครับซึ่งอาจจะเป็นลักษณะของการที่ถุงน้ำในรังไข่มันแตกนะครับถ้าเป็นลักษณะเนี้ยต้องรีบพบแพทย์โดยด่วนที่สุดครับลักษณะส่วนมากนะฮะซีสต์ในรังไข่มักจะพบกับผู้หญิงที่มีประจำเดือนมาไม่ปกตินะฮะเมื่อมีประจำเดือนออกมาแล้วนะครับมันก็จะมีเลือดซึมมาอยู่ที่บริเวณผนังมดลูกนะครับซึ่งในเลือดตัวนี้มันจะมีเยื่อบุโพรงมดลูกที่เจริญได้อยู่ครับเมื่อประจำเดือนมันขับออกมาไม่หมดนะครับมันก็จะไปเกาะแล้วก็เจริญเติบโตกลายเป็นถุงน้ำหรือว่าช็อกโกแลตซีสต์ได้ครับในระยะแรกๆถึงคนที่เป็นอยู่นะฮะจะไม่ได้แสดงอาการอะไรเลยนะครับเพราะว่าตัวของซีสต์เนี่ยมันยังมีขนาดเล็กอยู่นะคะเมื่อมันมีการสะสมของเลือดเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆนะครับตัวซีสต์นี้ก็จะค่อยๆโตขึ้นโตขึ้นแล้วก็จะทำให้เรารู้สึกปวดท้องมากได้นะคะเมื่อมดลูกมันมีการบีบรัดตัวนะคะในช่วงเป็นประจำเดือนก็จะยิ่งปวดมากๆบางคนเนี่ยกินยาแก้ปวดสองเม็ดก็ยังไม่ดีขึ้นเลยครับสำหรับสมุนไพรไทยที่แนะนำนะครับก็จะเป็นกลุ่มสมุนไพรที่ช่วยในเรื่องของการขับเลือดเสียให้ออกมานะครับก็อย่างเช่นตัวของเทียนขาวนะครับผมก็จะช่วยจัดการขับพวกเลือดเสียหรือว่าตกขาวตรงนี้ให้ออกมาจากภายในคุณผู้หญิงได้ทำให้ภายในเนี่ยสะอาดขึ้นนะครับแล้วก็ลดการสะสมคั่งค้างของเลือดประจำเดือนได้นะจ๊ะ